วันๆของแพตตี้
นอน
วันนี้แพตตี้จะทำอะไร
วันนี้ไปงาน test beta เกมแอร์ค่ะ เพิ่งกลับมาถึงบ้าน
ตัดออกไม่จ่ายเงินกู
<laughs>
ทำไมกูต้องใส่เข้าไปด้วย
เขาจ่ายหนู
จ่ายหนูเหรอ นี่พระเอกของวันนี้ฉลามคุง
หมา ฉลามคุ้ง
ฉลามคุงผู้น่ารักไปพาฉลามเดินเล่นเนี่ย
กลับมาก็ต้องพาหมาเดินเล่นเดินเองไม่เป็นหรือไงแต่แพมเพิร์สให้น้องหมา
มันฉลามเป็นตัวผู้ตัวผู้จะทำอาณาเขต
มันก็จะฉี่ทุกที่
ใช่เพราะว่าตรงข้ามบ้านกูทั้งขี่ทั้งขี้หน้าบ้านกูเลย
เพราะว่าเป็นตัวผู้เหรอ
ไม่ใช่หรอกเพราะแม่งเหี้ย เฮ้ยมันวันนี้มันเดินง่าย
ฉลามวิ่ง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 ฉลามไปไหน นี่เหรอ นี่คือการพาหมาเดินเล่นเหรอฉลาม
ใช่ ตามใจมันไปเรื่อยๆ
ไปเร็ว ฉลามพาแพทเดินเล่นใช่ไหม โอ๊ยตรงนี้เลยเหรอ ได้เหรอ
เดี๋ยว โอ๊ตเคลียร์ก่อนดิโอ๊ตเอาเช็ดชู่เช็ดดิ
น้องหำรั่วหำใหญ่เกินโอบิปิดไม่มิด
ไอฉลามใส่แพมเพิร์สแล้วมึงยัง
น้องหำใหญ่เกิน ป้ามันจะไปฉี่ที่ใหม่แล้ว
ไม่อันนี้ใส่แพมเพิร์ส
เหรอ อุ้ย
ไปไหนแล้วนะ
มันอยากจะฉี่มันก็ฉี่ตรงนี้แหละนะ เอาใจยากอ่ะ
มันตั้งอาณาเขตไง
เอาใจยากมากอ่ะ อะไรอะเรา ไปไหนต่อ ไปไหนต่อคะ อุ้ยอุ้ยมา
หมดไม่เรียก
มา
เฮ้ยทำไม
โอ้ ศิลปินแห่งชาตินะเราอ่ะ
เราต้องรับผิดชอบสังคมนะ ญี่ปุ่นเขาก็ทำกันไหม
เออให้มันวิ่งนำหนูว่าถูกแล้ว เออวิ่งไป เออวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
กินไอติมดีกว่า
เฮ้ยมีไอติมมา
เออช่วยถ่ายมานะเขาจะกินไอติมละ
รู้จักเขาเหรอเราอ่ะ
ฮะ
เขาจะกินไอติม
อ่ะ อ่ะเอามา
ไม่ได้แล้วจะกินไอติมแล้ว
ทุกคนกินไอติมหมด อ่ะ
กินไอติมดีกว่า
มีตังค์เหรอ
ไม่
มีใครเอาตังค์ออกมา
เรากินไอติมดีกว่าค่ะ ทิ้งหน้าที่ให้ป๊ามา กินไอติมกินไอติม นี่
รวมป้อน
อากาศร้อนๆนะคะต้องกินไอติม ร้อนใช่ไหมเราอ่ะ อยากกินนะสิ อู้จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึง
มันเรียอดกินเนาะ
ว้า